เทียบกันแล้วลูกค้าที่มาหาเรานี่เป็น expat ที่มาทำงานหรือว่ามาอยู่เพื่อเกษียณมากกว่ากันครับ
ถ้าทำงานเนี่ยจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนคนที่มาหาเพื่อเกษียณ อันนั้นจะออกไปในเชิงซื้อ
ครับ
ซื้อ property เอง
สมมุติว่า expat ต่างชาติกันเนี่ยฮะเป็นคนญี่ปุ่นเป็นฝรั่งเนี่ยแต่ละชาติมีความต้องการที่แตกต่างกันในเรื่องของสเปคของที่อยู่อาศัยที่ดูไหมครับ
อย่างญี่ปุ่นเนี่ยจะเน้นความใหม่
อืม
ขอเป็นตึกใหม่ ขอเป็นห้องใหม่ ขอเป็น location ที่ฉันคุ้นเคย
ครับ
ฝรั่งจะใช้ space ถ้ามาเป็นครอบครัวนะคะ คุณแม่มาถึงดูครัวก่อนเลยอย่างแรก เพราะเขา cooking เพื่อเพื่อที่เป็นสิ่งเดียวที่เขาทำแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่บ้าน
ครับ
พอมีครัวพื้นที่เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ อารมณ์มันเหมือนยังอยู่บ้านเขาอะไรเงี้ยก็จะเน้นเน้นครัวเป็นหลักแล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในห้อง
อ๋ออันนี้คือ
เชิงว่าเออมาเป็นทั้งครอบครัว
ครับ
ถ้าเป็นในฝั่งของพวกคนอังกฤษ อันนี้เขาจะง่าย อาศัยว่าฉันเข้ามาแล้วฉันรู้สึก happy กับ location สถานที่ส่วนใหญ่ expat พวกนี้จะไม่ไม่ไม่อยากให้ใกล้ที่อยู่อาศัยเนี่ยจะไม่อยากให้ใกล้ในส่วนของพวก transportation มาก เขาอาศัยเดิน
อ๋อ
บางคนมีรถประจำตำแหน่งไม่เอา
ครับ
อืม ขอเดินเดินออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ